ถ้าเพื่อไทยต้องการให้เราแค่ยกมือให้เฉยๆเนี่ยยังไงผมคิดว่าเราเราก็ไม่บ้าไปโหวตให้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็คือเราชนะมาอันดับหนึ่งโดนถีบออกมานะครับประธานสภาก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็จะเสียรองประธานสภาอีกไปอีกคนหนึ่งอีกก็เราต้องโหวตให้อีกเนี่ยผมว่ามันก็เกินไปเนาะผมว่ามันก็มันก็ทำร้ายจิตใจกันเกินไปเนาะเราก็เราก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะ ผมก็ได้ยินหลายพรรคนะที่บอกว่ามีก้าวไกลก็ไม่มีเราเหมือนกันนะผมว่าหลายพรรคพูดคำนี้ผมจำได้
ค่ะ
ก็ก็ถ้าก้าวไกลจะต้องเป็นฝ่ายค้านแน่ๆแล้วเนี่ยก็รักษาคำพูดกันหน่อยสิครับก็ย้ายไปอยู่รัฐบาลกันให้หมดซะก็ดีแล้วก็ผมก็ยังงงว่าถ้า
อืม
คืออย่างพรรคภูมิใจไทยบอกว่าไม่อยากร่วมกับ ก้าวไกลเลยเนี่ย เอาแล้วไม่ปล่อยให้ภูมิใจเอ้ยปล่อยให้เพื่อไทยมาให้เรายกมือให้ได้ไง ไม่ไม่ไม่รังเกียจมือเราเหรอ
เมื่อวานเห็นทางด้านของสสจิรัฏฐ์มีการทวีตข้อความกรณีที่พรรคเพื่อไทยเขามาง้อขอคืนดีให้ก้าวไกลเนี่ยช่วยโหวตนายกของเพื่อไทยเห็นบอกว่าต่อให้วิ่งกระโดดข้ามตึกมาด้วยไม้ค้ำถ่อก็ไม่โหวตให้อยากให้ขยายความตรงนี้สักหน่อยค่ะ
คือคืออันนี้เข้าใจง่ายมากเลยครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยแถลงเมื่อตอนตอนช่วงบ่ายของเมื่อวานเนาะว่าเอ่อรวบรวมได้สองร้อยยี่สิบแปด สองร้อยยี่สิบแปดยังไม่ถึงครึ่งนี่ครับ
ค่ะ อืม
ถ้าถ้าบอกว่าให้ก้าวไกลโหวตให้โดยที่ไม่ให้ก้าวไกลไปร่วมรัฐบาล เท่ากับก้าวไกลสนับสนุน รัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ คือคือผมอันนี้ผมก็ยังงงว่าทำไมถึงมาถึงรีบมารีบมาขอให้ก้าวไกลโหวตให้ทั้งทั้งที่ยังเสียงไม่ถึงครึ่งอ่ะหรือแล้วรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่มีพรรคไหนเอาอยู่แล้วนี่ครับทุกคนปฏิเสธหมด
อืม
ทุกคนบอกว่าคือนรกบนดินหมดแล้วจะให้ก้าวไกลสนับสนุนได้ยังไงผมอันนี้ผมไม่เข้าใจครับ
แล้วถ้า แล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้าหากว่าเขาหาเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งอันนี้ถือว่าก็มีโอกาสที่ก้าวไกลจะช่วยโหวตให้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับผมก็ไม่อยากจะปิดโอกาสนี้เนาะถึงแม้ว่าเอ่อ ทั้งเสียงจากประชาชนที่ที่ที่ส่งผ่านทั้งโซเชียลมีเดียทั้งมาเจอตัวโดยตรงเลยเนี่ยก็
ค่ะ
ก็น้อยคนที่ครับที่จะที่จะบอกว่าโอเคก็รอดูก่อนว่าเขาจะเอายังไงแต่ส่วนใหญ่ก็คือก็คือไม่ให้ไม่ให้เห็นด้วย
อืมเพราะว่า
ทั้งหมดแต่ว่าผมก็คิดว่าเราก็ไม่ควรปิดโอกาสนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสที่จะสามารถ ต่อรองเพื่อให้ได้ อะไรที่มันเป็นประโยชน์สักอย่างหนึ่งอะครับ อย่างน้อยการมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันก็มันก็ได้ได้ทำประโยชน์กับประเทศนี้บ้างอ่ะอย่างเช่นอาจจะขอกฎหมายสักฉบับ อยากจะอะไรที่มันเป็นประโยชน์ขึ้นมาได้อ่ะก็ก็ผมก็คิดว่ามันเราก็ไม่ควรจะรีบปิดโอกาส
อืม
แต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่ไม่มีไม่มีอะไรที่ที่เราคิดว่ามันได้ประโยชน์ก็
งั้น
ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องโหวตให้ครับ
งั้นหมายถึงว่าแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะ return
ผมว่ามีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าเขายอม เอ็ม โอ ยู เอา เอ็ม โอ ยู ฉบับฉบับที่ทิ้งไปกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งเนี่ยผมว่าอันนี้เราก็ต้องคุยกันในพรรคนานนั่นแหละกว่ากว่าจะได้คำตอบ ซึ่งสุดท้ายมันต้องเป็นมติพรรคเนาะแต่ว่า
ค่ะ
แน่นอนมันต้องคุยกันนานแหละครับเพราะว่าคงไม่เราก็คงไม่ยอมทิ้งโอกาสที่จะทำประโยชน์ง่ายๆหรอก
ใช่แต่ว่าอย่างหนึ่งคือเสียงของ voter หลายๆท่านสสหลายๆท่านของก้าวไกลเองก็มีการให้ voter เขามาช่วยในสนับสนุนในเรื่องของการตัดสินใจซึ่งมติก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอกฉันท์ว่าไม่ไม่โหวตให้
คือ โอเคถ้าให้ถ้าถ้าเพื่อไทยต้องการให้เราแค่ยกมือให้เฉยๆเนี่ยยังไงผมคิดว่าเราเราก็ไม่บ้าไปโหวตให้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็คือเราชนะมาอันดับหนึ่งโดนถีบออกมานะครับประธานสภาก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็จะเสียรองประธานสภาอีกไปอีกคนหนึ่งอีกก็เราต้องโหวตให้อีกเนี่ยผมว่ามันก็เกินไปเนาะผมว่ามันก็มันก็ทำร้ายจิตใจกันเกินไปเนาะเราก็เราก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออมันมีอะไรที่ต่อรองได้มากกว่านั้นก็เราก็เปิดโอกาสรับครับแต่ถามว่า เออสสแต่ละคนคิดเห็นยังไงเนี่ยผมว่าก็ชัดเจนละที่ ที่เขาไปเปิดโหวตในโซเชียลมีเดียกันเนี่ยเพราะเขาต้องการหลังพิงเอาไปคุยกับพรรคว่า ผมโหวตให้ไม่ได้จริงๆนี่นี่นี่คือนี่คือมันก็คือการเล่นการเมืองอย่างหนึ่งในพรรคนั่นแหละครับ
อืม นั่นหมายถึงว่า
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าสสแบบไม่รู้จะโดดอะไรดีหรอกจริงๆแล้วเขามีธงของเขาแล้วแหละแต่เขาก็แค่อยากได้เสียง support
อืมงั้นหมายถึงว่าตอนนี้ก็คือยังมีในอย่างอย่างในในก้าวไกลเองเนี่ยอาจจะมีอยู่สองฝ่ายที่อันหนึ่งคือ มั่นใจแล้วแล้วก็อ่ายืนยันในหลักการของ voter และอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะขอดูใน detail ที่เพื่อไทยเขามาเสนอหรือว่า
เออ
เรื่องของคะแนนที่เขาจะมี
ต้อง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้เรามีการยังยังไม่เป็นมติเนาะแต่มีการหยั่งเสียงคร่าวๆแล้ว ก็ใช้เวลาคุยกันนานอยู่เหมือนกันครับก็ต้องบอกว่ามีสองฝั่งจริงๆครับแต่ก็ก็ยอมรับว่าฝั่งที่ไม่เห็นด้วยจะไม่โหวตให้เนี่ยก็เกิน
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมอันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่งที่ชัดเจนไปเลยว่ายังไงก็คือไม่โหวตให้แน่นอน
ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วหมายถึงว่าอย่างสสจิรัฏฐ์เองเนี่ยมองว่าถ้าหากว่าเพื่อไทยเขา สามารถรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งอันนี้ก็ยังเป็นช่องทางที่เราจะตัดสินใจ ช่วยเหลือช่วยโหวตให้อย่างนี้เหรอคะ
คือถ้าถ้าเกินกึ่งหนึ่งก็ไม่เห็นต้องมาขอมือก้าวไกลเนี่ยครับ
อืม
ถ้าเกินกึ่งหนึ่งหมายความว่าจะต้องมีจะต้องมีลุงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนี่ครับ ก็ก็ถ้ามีลุงเข้ามาเกี่ยวข้องผมก็คิดว่าทำไมไม่เอาสวมาด้วยล่ะ
แล้วแต่แต่ว่าอย่าง
แล้วแล้วผมก็ผมก็ผมก็ได้ยินหลายพรรคนะที่บอกว่ามีก้าวไกลก็ไม่มีเราเหมือนกันอะผมว่าหลายพรรคพูดคำนี้ผมจำได้
ค่ะ
ก็ก็ถ้าก้าวไกลจะต้องเป็นฝ่ายค้านแน่ๆแล้วเนี่ยก็รักษาคำพูดกันหน่อยสิครับก็ย้ายไปอยู่รัฐบาลกันให้หมดซะก็ดี
อืม อืม ก็คือหลักๆเสียงแน่นๆเลยก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำที่แน่นอนว่าไม่โหวตให้
ใช่ครับไม่โหวตให้แต่แต่ก็อย่างที่บอกครับเราก็คงยังไม่รีบปิดโอกาสอะเพราะว่าเราก็คงไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจด้วยเพราะว่าเขายังไม่บอกเลยว่าเขาจะรวมกับใครบ้าง
ค่ะ อืม นอกจากนี้ยังมีกระแสให้ว่าบอกว่าให้ทางด้านของพรรคก้าวไกลยื่นข้อเสนอกลับไปที่เพื่อไทยว่าถ้าหากว่าจะให้ยกโทษแล้วก็จะช่วยโหวตให้เนี่ยต้องไม่มีพรรคภูมิใจไทยไม่มีพรรคสองลุงถึงจะโหวตให้มองยังไงกับข้อเสนอนี้ที่มีการพูดถึงกันขึ้นมาค่ะ
เอาก็ก็งั้นก็กลับไปแปดพรรคสิครับอันเดียวกันหรือเปล่า
อืม
อืมก็คือถ้าถ้าพรรคเพื่อไทยเขาอยากร่วมรัฐบาลกับเราเนี่ยเขาคงไม่เอาคงไม่เอาเอ่อพรรคนู้นพรรคนี้มามามาพูดต่อว่าพรรคก้าวไกลหรอกครับเขาก็รู้อยู่แล้วว่าว่าว่าพรรคอื่นจะพูดยังไงพรรคภูมิใจไทยจะพูดยังไง แล้วก็ผมก็ยังงงว่าถ้า คืออย่างพรรคภูมิใจไทยบอกว่าไม่อยากร่วมกับ ก้าวไกลเลยเนี่ย เอาแล้วไม่ปล่อยให้ภูมิใจเอ้ยปล่อยให้เพื่อไทยมาให้เรายกมือให้ได้ไง ไม่ไม่ไม่รังเกียจมือเราเหรอ
อย่างเมื่อวานนี้ที่ได้มีการไปคุยกันนะคะที่เพื่อไทยเขาไปคุยมา feedback ของเรายังคงหนักแน่นเหมือนเดิมไหมคะ
เออคือผมไม่ได้อยู่ในห้องนั้นนะครับแต่ว่าที่ที่ได้ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยก็ ก็ก็มาขอให้เราโหวตให้นั่นแหละครับไม่ได้มีอะไรไม่ได้ขอขมาอะไรเป็นทางการขนาดนั้นหรอก ผมว่าเขาไม่ได้มาบอกเราหรอกครับเขาน่าจะมาเขาน่าจะมาเพื่อจะบอก
แค่มาขอ อืม
อ่าพรรคอื่นๆมากกว่า
มีบางคนเขาก็มองว่าถ้าแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเอ่อจะกลายเป็น อ่าก้าวไกลที่ไม่ไม่ช่วยปิดสวิตช์สวไม่ช่วยปิดสวิตช์สามปออะไรอย่างเงี้ย มีบางคนที่เขามองไปถึงขั้นนั้นนะ
ก็ก็คอมเมนต์ คอมเมนต์คอมเมนต์ส่วนใหญ่เมื่อคืนก็มาแนวนี้หมดเลยครับอย่างเช่นว่าเออจะมีคำคำเป็นเป็นประโยคเป็น
ค่ะ
pattern เลยเนาะว่าเอออ๋อจะไม่แก้รัฐธรรมนูญแล้วเหรอ
อืม
หรือไม่ก็ อ๋อสรุปจะให้ประวิตรเป็นนายกใช่ไหมอาจจะมาสองอันนี้จะมาเป็นเป็น pattern หลักเมื่อคืนเลยครับ
ค่ะ
ก็ผมก็คิดว่ามันไม่มีเหตุไม่สมเหตุสมผลเนาะไอ้คำพูดแบบนี้
เหมือนจะกลายเป็น
คือถ้าเราไม่โหวตให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อไทยไม่เอาก็มันก็ไม่ได้ประวิตรอยู่แล้วถ้าเพื่อไทยไม่ยกให้ประวิตรประวิตรก็ไม่ได้อยู่แล้ว
เหมือนจะกลายเป็นว่าเสียงพวกนี้มากดดันเรา ในเรื่องการตัดสินใจโหวตไหมคะ
โอ้จิตใจทำด้วยอะไรครับนี่ขนาดถีบออกมาขนาดนี้แล้วเราก็อยู่ของเราเฉยๆแล้วยังจะให้เราผิดอีกให้ให้ได้อีก โหดร้ายเกินไปครับให้มัน <laughs> พอดีพอดีหน่อยครับ
โอเค สุดท้ายค่ะ แล้วถ้าหากว่ามติพรรคออกมา ให้ชื่อให้ชื่อให้โหวตให้อย่างเงี้ยสมมุตินะคะ สมมุติว่ามติพรรคออกมาให้โหวตให้ ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นแล้วเราจะทำยังไง เพราะอย่างที่บอกว่าเสียงของ voter เองเนี่ยก็ มีการบอกว่าไม่ให้สนับสนุนอย่างเงี้ย
เออผมถึงแม้ผมจะพูดว่าเราไม่อยากปิดโอกาสนะแต่ผมก็เชื่อว่ายากครับเพราะทุกคนมี voter ดันหลังกันอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกคนไปเปิดโพลก็เพราะต้องการให้ต้องการต้องการหลักฐานมายืนยันกับพรรคนี่แหละว่าผมโหวตไม่ได้นะ
ไม่ได้อืม
ใช่เพราะฉะนั้นผมว่ายากมากครับยากมากครับแล้วโดยเฉพาะก้าวไกลเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงจะพูดหมด
พอพรรค
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายากมากๆแล้วก็คุยกันนานแน่ๆครับ
ค่ะ พอพรรคก็คือย้ำย้ำมาโดยตลอดว่าก็คืออยู่ในข้างของประชาชน
ใช่ครับ
หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทด้านในมีสิบซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับโดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบขายแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุสามสิบกว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไป เติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละอ่าเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบุชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเอง อันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้ง เจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ